สวัสดีค่ะมาพบกับอุ๋มนะคะ วันนี้หน้าสดมากเลยดูสิ มีรอยด่างดำเลย เห็นไหมคะ วันนี้เดี๋ยวอุ๋มจะมาลอง กานิเย่ตัวนี้ค่ะ ตัวเป็นตัว Bright Compact วิตามินซีนะคะ เนี่ยค่ะ Bright Compact วิตามินซี ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นทำให้หน้าใส เป็น white water gel นะคะทำให้หน้าใส ลดรอยจุดด่างดำ
ผู้หญิงกำลังแต่งตัวอย่างพิถีพิถันที่บ้านเตรียมตัวที่จะดูแลสามีที่ยากไร้
แล้วก็ทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะเรามาลองดูนะคะ ว่าเราใช้เนี่ย
ใครจะรู้ว่าสามีเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
หมดซองนี้เราลอง
เมื่อส่งผู้โดยสารคนสุดท้ายเสร็จ
ใช้ดู 7 วัน
พบคนชราล้มลงบนถนน
ว่า ผลจะเป็นยังไงลองดูนะนี่คือเป็นจุดดำของอูมนะคะตรงบนใบหน้านะ
เขาใจดีจึงเดินลงไปช่วย แต่ผู้โดยสารเมินเขาไม่ให้ยุ่ง ไม่อย่างนั้นอาจเสียทรัพย์สินทั้งหมด
เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูตัวนี้ค่ะ
ทัศนคติในการสร้างบ้านลอยฟ้าชั้นเจ็ดก็รีบลงจากรถไปตรวจสอบเห็นว่าคนแก่ไม่มีลมหายใจ
หาซื้อตามเซเว่นนะคะมาลองรีวิวกันดู
รีบแบกคนแก่ขึ้นไปบนรถ ผู้โดยสารเพื่อไม่ให้เรื่องยุ่งยากนี้มารบกวนเขาอีก
แต่ว่าอุ้มไม่ได้ใช้ทั้งหน้านะอุ้มขอใช้เป็นจุดที่แบบว่าเป็นจุดด่างดำเห็นไหมเนี่ย
รีบหยิบโทรศัพท์มาบันทึกหลักฐานแล้วรีบลงจากรถ ชายคนนั้นเห็นผู้โดยสารหนีไม่ทันดูแล
จุดด่างดำ เนี่ยค่ะ
กดคันเร่งสุดแรงเพื่อพาคนแก่ไปโรงพยาบาล
ถามว่าอายุเท่าไหร่ หลักสี่นิดๆแล้วค่ะ
โชคดีที่ลูกชายมาส่งได้ทันเวลา คุณตาผู้โชคดีก็เลยรอดชีวิตกลับมาจากปากประตูผี
อายนิดหนึ่งเนาะ มันก็ขึ้นมาบ้างเนาะคนเรา
แต่ตอนนี้ผู้ชายยังไม่รู้ว่า ตัวเองเพิ่งช่วยชีวิตคุณตาที่มีตัวตนจริง
นี่ทาตรงนี้นิดนึง
ๆ เป็นถึงหัวหน้าตระกูลผู้ร่ำรวยที่สุดในต้าชาแค่จามหนึ่งครั้งโลกก็ต้องสะเทือนสามครั้ง
นี่หลังล้างหน้าเลยนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วก็อุ้มก็เลย มา เทสตัวนี้ดู
เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็รีบโทรศัพท์หาหลานสาวทันที
เพราะว่าเห็นมันดังในตอเขาบอกใช้แล้วหน้าแบบว่ามัน
ให้เขาไม่ว่าจะต้องเสียสละอะไร ก็ต้องหาคนที่ช่วยชีวิตตัวเองมา
ชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้แบบจุดด่างดำหาย
ช่วยฉันหาคนที่ช่วยชีวิตฉันหน่อย
แล้วก็มันแบบทำให้หน้าแบบ
ฉันอยากจะตอบแทนเขา ตอนนี้ชายคนนั้นกำลังรีบกลับบ้านไปฉลองวันเกิดลูกสาว
เขาเรียกไง ผิวอิ่มน้ำ
แต่ก็พบว่าลูกสาวไม่ใช่สวมนอนไม่ตื่น
แต่คือแบบว่าอยากให้จุดด่างดำตรงนี้ค่ะ เห็นไหมที่
เขาจึงรีบถามภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ภรรยากลับแสดงท่าที
เห็นไหมไม่มี นี่ดูตรงนี้นะเห็นไหม เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องปกติหรอกเหรอ
เข้ามาซูมใกล้ๆเลย
แม่ยายก็เข้ามาร่วมโจมตีผู้ชายด้วย
แต่ถามว่า
เธอคิดว่าผู้ชายที่เป็นคนขับรถจนๆแบบนี้ได้แต่งงานกับลูกสาวเหมือนกบได้กินเนื้อหงส์
ก็นะ นิดเดียวเองค่ะ เล็บครีม
ผู้ชายก็ขี้เกียจที่จะเถียงมากไปกว่านี้ เขาอุ้มลูกสาวแล้วรีบไปโรง่พยาบาล
นี
หลังจากที่แพทย์ตรวจเสร็จก็บอกว่าลูกสาวของเขาเป็นโรคเลือดออกเอง
เห็นไหมอยากให้คนเห็นเลยว่า
หากต้องการมีชีวิตอยู่ต่อจำเป็นต้องปลูกถ่ายไขกระดูก
นี่ เห็นไหม
ไม่เช่นนั้นจะอยู่ได้ไม่เกิน2 เดือนเมื่อผู้ชายรู้ถึงอาการป่วยของลูกสาวเขาก็พังทลายทันที
นี่นะทาแล้วขอทาตรง นิดๆใช้ไม่เยอะ
เขาคุกเข่าต่อหน้าหมอ ขอร้องให้ใช้ไขกระดูกของตนเองช่วยชีวิตลูกสาว แต่เมื่อเขาและลูกสาวตรวจสอบการเข้ากันของไขกระดูกแล้ว
ลองดู
ผลการตรวจกลับแสดงว่าลูกสาวไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขา หัวของผู้ชายก็ว่างเปล่าทันที เขาไม่คาดคิดว่าลูกที่รักอย่างมาก กลับเป็นลูกของคนอื่น ผู้ชายที่รับความจริงไม่ได้เลยอยากจะจากไป แต่พอนึกถึงลูกสาวที่ใกล้ชิดกับเขามาก เขาก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจช่วยคนก่อน แต่ค่าผ่าตัดมหาศาลทำให้เขาท้อแท้
ดูนะคะ
แต่ในขณะนั้นเขายังไม่รู้ว่า ตัวเองเพิ่งช่วยมหาเศรษฐีที่กำลังตามหาตัวเอง เขาใช้ทรัพยากรทั้งหมดก็ยังไม่พบร่องรอยของผู้ชายคนนั้น คนที่ให้คุณช่วยหามีเบาะแสแล้วหรือยัง
ดูสิ
กำลังค้นหาอย่างเต็มที่ คนขับรถที่ก่อเหตุใครชนคุณปู่
แล้วเสร็จแล้ว
ฉันจะทำให้เขาต้องชดใช้แน่นอน
อันนี้เป็นครีมที่อุ้มใช้ประจำก็คือตัวของ
ไม่ต้องสนใจเขาอีกต่อไป
ฮานาโบะ
เด็กหนุ่มที่ช่วยชีวิตฉันน่ะพวกคุณหาออกมาได้แล้วหรือยังว่าเขาคือใคร
นี่ค่ะ ตัวน้ำตบฮานาโบะนะ ตัวนี้นี่เป็น
ชั่วคราวยังไม่มี
เห็นไหม
ถ้าไม่มีเขา
สิ
ฉันกลัวว่าฉันคงไม่มีชีวิต
น่าใช้มากเลย
ได้พบพวกคุณอีกแล้ว
ตัวนี้ค่ะเป็นน้ำตบ
เสี่ยวหมิง
คือสำหรับคนที่หน้าโทรมนะคะ
คุณก็มาช่วยหาด้วย ต้องหาเจอเขาให้ได้
มีรู้สึกอ่อนนะทำให้หน้าแบบ
ได้ครับประธาน ผมจะใช้การต้อนรับระดับสูงสุดของเรากลุ่มให้กับเขา
ดูอิ่มน้ำดูแบบ บางทีคนที่แบบนอนดึก
ผมก็ยินดีที่จะแบ่งหุ้น 1%ของครอบครัวผมให้เขา
เพลียเครียดเหนื่อยกับการเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้นะเดี๋ยวใช้ไม่ได้เยอะเนี่ยใช้นิดนึง
เสี่ยหมิง ว่าถ้าไม่มีผู้ชายคนนั้นช่วย ตัวเองคงได้จากไปแล้ว
ตบปุ๊บ
เขาตัดสินใจที่จะจ่ายไม่ว่าจะต้องเสียสละมากเพียงใด
ปุ๊บ แต่ใช้ขวดเล็กนะเพราะว่ามันพกพาง่ายกว่า
ต้องหาผู้มีพระคุณให้เจอ
ขวดใหญ่บางทีมันแบบ
และต้องทำให้ผู้มีพระคุณก้าวหน้าในทันที
มันเยอะเกินว่าใส่แบบเนี้ยแล้วก็บางที
ให้คนทั่วโลกเห็นว่าคนดีต้องได้ดี
อยากใช้ตัวใหม่ก็คือได้เปลี่ยนง่ายใช้ประมาณเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
ลุงหวัง คนที่คุณช่วยเอาไว้นั่น ไม่ใช่คนแก่คนนี้หรอกหรือ ถ้าใช่คุณจะรวยใหญ่แล้วล่ะ
เดี๋ยวดูสิ ความฉ่ำมาเลย
คือลุงเองที่ช่วยประธานของเราไว้
ไม่รู้อะไรฉ่ำกว่ากันนะ
ทำไมไม่ติดต่อเรา ตั้งแต่แรกเลย ตอนนั้นฉันก็ไม่รู้เกี่ยวกับตำแหน่งประธาน
อ่ะฮะ ความสวยของผู้หญิงไม่หมดแค่นี้
และเหตุการณ์ก็เร่งด่วน
ผมยังมีตัวนี้ด้วยไฮ
ฉันเลยพาคนไปโรงพยาบาล
ที่ดังใน TikTok
คุณมีหลักฐานไหม กลุ่มบริษัทตระกูลกู้ของเรา
ที่ดังในตอตอ
การทำงานต้องพิจารณาหลักฐาน มีหลักฐาน
เป็นตัวนี่ไง ของคุณอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้ ไปซื้อมาเป็น อะไรนะชุ มองไม่เห็นนะ สายตาไม่ค่อยดี มันเป็นแบบทำจากไข่อะไรนะ ไข่ปลาทุกอย่างแหละอสุจิปลา
จริงๆก็คือคุณ ฉันเป็นตัวแทนประธานบริษัท ตัวแทนกลุ่มธุรกิจคู่
แต่ถามว่าใช้ดีอะใช้ดีนะอุ้มว่า
ขอบคุณที่ช่วยเหลือ อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณ
ใช้ไม่ต้องเยอะ
คุณต้องการอะไรบ้าง ไม่ไม่ไม่
ใช้แล้วหน้าใสแน่นอน
ฉันไม่ต้องการหุ้นนะ คุณบอกว่าฉัน่ช่วยคน
นี
แล้วฉันจะขอค่าตอบแทนอีก
นี่
ฉันจะกลายเป็นคนแบบไหนกัน มันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้
ถามว่า
ฉันก็ต้องการเงินจริงๆ
ตัวที่หมดเนี่ย
จริงเหรอ
ที่ใช้เนี่ย
ลูกสาวฉันเธอ
มันคือตัวที่แบบทำให้หน้าเราชุ่มชื้นนะ
เป็นลูคีเมียโอ้น่าสงสารมากตอนนี้รีบเร่ง
อ๋อแล้วเวลาเรา
ต้องการเงินทำการผ่าตัดช่วยชีวิตนะ
ทาโลชั่นหรืออะไรเนี่ย
ใช่ไหม
คือเป็น
คุณดูคุณจะสามารถ
ความ ส่วนตัวอุ้มเองนะคือแบบ
ให้ยืมฉัน 500,000ก่อนได้ไหม
คือ พยายามแบบ
ฉันสามารถเขียนใบสำคัญนี้ได้
คือเป็นคนที่แบบ
ได้
คือ
มีความรักมีความหมายจริงๆไม่แย่งไม่โลภเลย
อายุมากแล้วอ่ะ ก็เลยแบบ ต้องดูแลช่วงแบบช่วงที่แบบ
เด็กดีจริงๆเรียกคนเข้ามาเร็ว
หน้าผาก
ช่วยพยุงคุณหวังไปพักผ่อน
รอบดวงตาแบบ
บอกประธานบริษัทด้วย
นะให้ยกขึ้
ว่าพบคนที่ช่วยเขาแล้ว
น นี่ นวดตรงนี้ด้วยนะนวดตรงเนี้ย พวกต่อมตรงเนี้ย
หนุ่มที่ช่วยฉัน เจอแล้ว เจอแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าประตู
ไม่ใช่นวดลงนะจ๊ะนวดลงไม่ได้ต้องนวดขึ้น
รีบให้เขาเข้ามา
สวยขึ้นสวยขึ้น ตึง เขาเรียก นวดทวน แรงโน้มถ่วงโลกนะคะ
ตอนที่เจอคนนั้นฉันก็ไม่คิดเลย
นี่นะคะ สวยก่อนนอนอ๋อ
คนที่ช่วย ผมชายของคุณเฉินเทียนอยู่
ยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ดี
ทายสิอะไรเอ่ย
จิตใจดี
ใครทายถูกบ้าง
และมีความสามารถเฉิน
ความสวยของผู้หญิงนอกจากอันนี้แล้วอะไรเนาะ
คุณได้เลี้ยงดู ลูกชายที่ดี คุณชมเกินไปแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้ทำงานที่ไหนอยู่
หาไม่เจอ
ลูกชายตอนนี้ทำงานที่บริษัทในเครือของเรา เป็นรองผู้จัดการทั่วไป
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
คุณรีบย้ายเทียนอวิ
นี่ไงก็เป็นลิป
มาที่สำนักงานใหญ่
ของ
ตามคำสั่งของครอบครัวกู้
วสัน
ให้หุ้นและตำแหน่ง
ดูสิตัวนี้นะ
เออ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ลูกชายควรทำที่ได้รับการยกย่องจากคุณ
เดี๋ยวอุ้มให้ดูกล่องมันก่อน
เป็นความโชคดีสามชาติของเราโอ้ย
แต่ว่า
คนขับที่ชนคุณ
มันจะมีสองสีนะ
เจอแล้วมาเองถึงที่
มันในนี้เป็นสีออกส้มนะคะ
ชื่อว่าหวังเต๋อฟา
ตัวนี้เลย
คนขับรถสัญญาเช่าผ่านแอป
เนี่ย
ฉันจัดการเขาไปแล้ว คุณจะให้ทำอย่างไร
มันเป็น
คุณตัดสินใจเอาเองเถอะ อย่าให้มีใครต้องตายก็พอ
วัตสันเบบี้ทินโก
แล้วก็ แจ้งให้ทราบเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็น
สี่ตระกูลใหญ่ของเมืองเจียงทั้งหมด
Rosy Pink Lip แต่ของจะรู้แต่ว่า
6 ประตู 8 นายคน พรุ่งนี้จัด
ซื้อมา 2ตัวเพราะว่ามันมีโปรตอนนี้
งานเลี้ยงตระกูลกู้ ทุกคนต้องมาไม่ให้ขาดครับค่ะฉันจะประกาศเรื่องของเทียน
ซื้อ1 แถม1 ก็เลยเลือกมา2สี มีสีส้มออก แล้วก็
ต่อหน้าผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายในเมือง
ชมพูออกม่วงๆหน่อยแต่อุโมงชอบตัวนี้นะสวย
จบ ขอบคุณประธาน
แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ลองใช้เลย แต่ว่าจะชอบตัวนี้มากกว่า
เป็นเรื่องบังเอิญ
เพราะว่าใช้ทา
พอดีเป็นคนของตระกูล
นี่ค่ะ ทาปากไม่ให้ปากแห้ง
เชน ช่วยตาไว้
ทา ผู้หญิงได้นะ ความสวยต้องครบ
ทุกท่าน วันนี้ผมเชิญทุกคนมา เพื่อร่วมงานเลี้ยงครั้งนี้ คงเป็นเพราะเหตุผลที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้ว ผมเองนั้นเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน โชคดีที่ได้เจอชายหนุ่มคนนี้ ดังนั้นฉันต้องตอบแทนเขา เพื่อแสดงความจริงใจ ฉันจะใช้ มาตรฐานสูงสุดของตระกูลกู้ เอกสารสัญญาเหล็ก
นี่ไง แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก เก็บ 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 อ้าว
ทันทีที่เขียนคำลงไป ทุกคนในตระกูลกู้
จะบอกว่ามีตัวนี้ด้วย
จะต้องปฏิบัติตาม ข้อกำหนดข้างบนนี้
นี่ไง มันเป็น
แม้แต่ตัวฉันเอง
เขาเรียกไงของ
ก็ไม่สามารถยกเลิกได้ ครั้งสุดท้ายที่ตระกูลกู้ใช้สิทธิ์
วาสลีไลท์เป็นของ
คือตอนสงครามต่อต้าน
ศิริราชอ่ะ
ทุกคนต้องการ
ได้มาตัวนี้ใช้ดีมากนะอุ้มแนะนำเลย
จะสู้กับญี่ปุ่นจนตาย
เดี๋ยวถ้าว่ายังไง
ครั้งนี้จริงๆ
เดี๋ยวค่อย ถ้ามีพวกของเนี้ยจะปักตะกร้าให้ แต่ว่าตัวเนี้ยจะใช้ดีนะ เพราะว่ามันเป็นแบบนิดเดียวแบบนั่นแหละนะ ปากเรายังไม่ฉ่ำนะ ยังไม่ถังหูลู่ใช่ไหม ก่อนนอนต้องถังหูลู่ เดี๋ยวจะฝันถึง
ฉันประกาศฉันประกาศผิวเป็นของปลอมผิวเป็นของปลอม
พระเอกเกาหลี ติ่งเกาหลี ไม่ใช่ติ่งเกาหลีสิ ต้องติ่งจีน เดี๋ยวนี้ต้องติ่งจีน โอ๊ยตายแล้วพูดผิดพูดถูกหมด พอเห็นผู้ชายแล้ว
คุณกล้าตามฉัน คุณกล้าตามฉันคนอยากกันแล้วเราสองคนอยากกันแล้วคุณไม่รู้หรือ คุณไม่รู้หรือดีกว่า ฉันติดตามคุณ ฉันติดตามคุณคิดว่าตัวเองสำคัญคิดว่าตัวเองสำคัญ
มาละ
คุณก็แค่คนธรรมดาก็แค่คนธรรมดา
ถังหูลู่เรา
ว่านี่คือ
นิดนึงนิดนึง
โรงแรมที่ใหญ่ที่สุดโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดที่จัดงานวันนี้ที่จัดงานการเลี้ยงฉลองของการเลี้ยงฉลองของ
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันยังเหลือนิดนึงนะเนี่ยเหลือแบบเนี้ย ถามว่าอุ้มต้องเท่าไหร่นี่อุ้มจะมาใต้ตรงช่วงนี้
อะไรแล้วแกมีอะไร ตอนนี้ฉัน
อุ้มไม่รู้ว่าใครจะทำเหมือนอุ้มไหมแต่อุ้มมีความรู้สึกว่าอุ้มใช้ตรงเนี้ย คือแบบช่วยลดริ้วรอย
สอบนะไม่มีทางได้กันแล้วไม่มีทางได้
ความคิดตัวเองนะ
ฉันกับคุณ
ช่วยลดริ้วรอยแบบ
เราไม่ใช่
อย่างน้อยแบบ
ไม่ใช่คนชั้นเดียว
มันเติมเต็มอ่ะ
ตอนนี้เลยฉันตอนนี้เลยขอโทษฉันถ้าคุณขอโทษฉันว่าในอนาคตว่าในอนาคตฉันอีก
แบบว่าทาปากแบบคือร่องปากเนี้ย เห็นไหม คือเป็นคนปากแห้ง ปากดำ แล้วต้องใช้แบบลิปแบบให้แบบว่าแบบเหมือนเรา sleeping ปากเอ้ย sleep เลย sleeping <laughs> คือ sleeping mask หน้าอย่างเงี้ยแต่พอมาร์กปากก็มาร์กตรงตาตรงเนี้ยค่ะ ช่วยคือแบบว่าให้ความมันชุ่มชื้นเหมือนกับเหมือนความคิดนะช่วยแบบ ริ้วรอยให้มันแบบดูตื้นขึ้นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว โอเคที่อุ้มใช้ทั้งหมดเนี่ยค่ะเดี๋ยว เห็นมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี่คือก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าของอุ้มนะคะ เรามาลองดูนะ ตัวเนี้ยตัวที่ใหม่ที่อุ้มจะมาลองตัวนี้ ตัวนี้ ตัวไหนเนี่ยนี่ไงนี่ไง แล้วก็ อันนี้ยังไงอุ้มจะปักตะกร้าไว้นะคะ ใครอยากได้ตัวไหน อันนี้ก็หาซื้อในเซเว่น อันนี้ก็ดูใน TikTok ได้เลย อันนี้ก็ตามเซเว่นหรือว่าตามท็อป หรือว่า วัสันอะไรแบบนี้ค่ะ นี่กัน ของ ศิริราชหาซื้อตามเว็บแล้วก็หรือแบบนี้ใช้ดีนะแนะนำบ๊ายบาย แล้วเราก็มารีวิวกันใหม่นะคะ จบแล้ววันนี้ Good night พรุ่งนี้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอไปนอนเพิ่มความสวยกับตัวเองก่อนนะคะ บ๊ายบาย